สวัสดีครับจ้าวเสือใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
อัปเดตสภาพร่างกายตอนนี้ให้ฟังหน่อยครับผม
ครับร่างกายในตอนนี้ก็ผมคิดว่า 90% แล้วครับ
90%
ครับผม
หลายคนเป็นห่วงเรื่องน้ำหนักของจ้าวเสือใหญ่
ครับ
ไฟต์นี้ลดเยอะไหมครับ
ก็ในไฟต์นี้ก็ลดเป็นอาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับมาชกในรุ่น 125 ครับในรอบ 5-6 ปีครับ
5-6 ปีเลย
ใช่ครับ
วางแผนการลดน้ำหนักนานไหมครับไฟต์นี้
ก็ 2 เดือนครับ
2 เดือนเลย
ใช่ครับตั้งแต่ชกไฟต์กับอาคีฟ ครับแล้วก็ กลับมา เข้าตาราง ควบคุมน้ำหนักตั้งแต่ตอนหลังจบไฟต์ครับ
บอกคร่าวๆได้ไหมครับ
ใช่
ตารางของเราเนี่ยมันประมาณไหน
ก็ของผมเน้นเป็นตารางอาหารหลักๆเลยครับแบบตารางอาหารแบบ100%ครับ ใช่ครับ
แล้วการฟิตซ้อมมันต่างจากเดิมไหม การลดน้ำหนักเยอะแบบนี้
ก็การฟิตซ้อมก็มันก็ควบคู่กันได้ครับไม่ได้หักโหมด้านใดด้านหนึ่ง
หลายคนกลัวจ้าวเสือใหญ่ลดน้ำหนักได้ แต่ที่มีแรงไหม
ครับก็ผมคิดว่าชกในรุ่น125ในตอนนี้พอซ้อมอะไรแล้วมันแรงมันดีครับแล้วก็มันพลิ้วกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ครับ ณ ตอนนี้วันนี้วันที่ 4 เหลือกี่กิโลครับ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณ60โลแล้วครับก็จาก66 67ก็
เหลือประมาณ 3-4 โลได้ไหม
เหลือประมาณ3โล3โลกว่าครับ
ไม่น่ามีปัญหานะ
ครับผม
เจอกับ 3A ก่อนที่เขาจะประกบเราเนี่ย เรารู้สึกยังไงที่ต้องมาเจอกับ 3A ที่ถือว่าเป็นไอดอลของเราเลย
ครับก็ ตกใจครับแล้วก็ดีใจครับที่จะได้ชกกับ พี่ 3A
ครับ
ก็ไม่เคยคิด เลยครับว่า จะได้มาสู้กับพี่ 3A เพราะว่า ผมเริ่มรู้จักมวยตอนนั้นพี่ 3A เขาคือยอดมวยที่ผมติดตามครับ
ตอน 3A ดังๆ
ใช่ครับ
ตอนนั้น
ผมยัง
เลิกมวย เอ้ย เจ้าเสือใหญ่สอน
ไม่เป็นมวยเลยครับ
ยังไม่สอนมวย ยังไม่ฝึกมวยเลยเหรอ
ใช่ครับ <laughs>
เตรียมตัวยังไงกับการเจอมวยเก่าแบบพี่เอ เรื่องของแผนการชก
ก็ ครับ การเตรียมตัวในไฟต์นี้ผมคิดว่าชกใน รายการวันชก3ยกมันไม่ได้เหมือนกับชก5ยกครับ ก็ผมคิดว่า3ยกผมก็พอมีช่องทางที่จะเอาชนะพี่เขาครับ
พอจะมองเห็นจุดอ่อนในตัวพี่เอบ้างไหมฮะ
ครับ ครับก็น้อยมากครับจุดอ่อนของทางพี่ 3A ก็แทบจะไม่มีเลยครับ เพราะว่าผมต้องพัฒนาตัวเองมากกว่าครับ
เห็นฟอร์มของพี่เอในไฟท์ล่าสุดไหมครับ ที่เขาต่อยกับตุยทัศน์
ครับดูครับวันนั้นดูอยู่ครับ
เป็นไงบ้าง
ว่า พี่เขาก็ ยังมีลูกหนักแล้วก็ ยังแบบยังฮึดสู้ แบบสุดยอดมากเลยครับในวันนั้น
มีเก่งเก่งศักดิ์ศรีรุ่นพี่บ้างไหม
ก็ ถ้าได้ขึ้นสู้แล้ว ศักดิ์ศรีก็ ช่วยอะไรไม่ได้ครับตอนนั้น
เต็มที่นะ
<laughs> ก็ต้องสู้อย่างเดียวครับ
ครับผม
ใช่ครับ
การลดลงมาต่อยสตรอเวท ในไฟนี้ เป้าหมายของเราจริงๆคืออะไรครับ
ครับ ก็เป้าหมายในการชกในรุ่น 125 ก็ผมคิดว่า จะมี นักชกที่แบบ ตัวอาจจะเท่าๆกันมากกว่า 135 แล้วก็แรงปะทะอาจจะแบบเบียดมากกว่า 135 เพราะว่า 135 พอชกไปคู่ชกมันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เลยอยากลองมาชกในรุ่น 125 ดูครับ
มองถึงแชมป์เลยไหมครับ
ครับมันต้องถึงแชมป์อยู่แล้วครับ
คิดว่าจะใช้เวลานานไหมกี่ไฟต์ดีที่เราจะมีโอกาสได้ชิง
ครับ ก็ ขอดูจากไฟต์นี้ก่อนครับว่า แผนต่อไปจะเป็นยังไงครับ
ครับผม
คิดว่าเกม มันจะจบแบบไหนฮะ
ครับ ส่วนตัวผมในไฟต์นี้ อยากสู้กับพี่ 3A แบบให้สนุกที่สุด แล้วก็อยากได้รับชัยชนะครับผม
คือเรามามวยไทยแล้วคิกบ็อกซิ่งเราเล็งๆไหม
ใช่ครับ ก็อยากชกทั้งสองกติกาเลยครับ ไม่ว่าจะมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง
มีอะไรถามไหมครับทีมงานไม่มีแล้วเนาะ ฝากอะไรถึงพี่เอหน่อยไหมครับ
ครับก็ ผม FC พี่เอมาตั้งแต่ยังไม่เริ่มมวยเลยครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้ผมจะได้สู้กับระดับตำนานมวยไทยอย่างพี่ 3A ครับ ก็ ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด แล้วก็ พี่เต็มที่ได้เลยครับ ผม พร้อมรับแรงปะทะครับ
ฝากถึง FC ด้วยครับผม
ครับก็ ส่วนตัวในไฟต์นี้ผมก็ขอฝาก ส่งกำลังใจให้ผมด้วยครับในไฟต์นี้ก็ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด แล้วก็ อยากที่จะ ทำหน้าที่ในรุ่น125 นี้ให้มันกว่า 135 ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
โอเคครับหนึ่งสองมา
เขาเอาอะไรให้กิน
โอเค ทีนี้ขอเป็นเข่าครับเข่า
กินเหมือนคน ไม่เขากินเหมือนคนปกติทั่วไปหรือเปล่า
หนึ่งสอง
หมายถึงอาหารนี่
ขออีกทีครับหนึ่งสองนะ
กินข้าวยังกินเลยเหรอเรา
โอเคครับหนึ่งสองนะ โอเค
เก่งนะ
ไม่เตะ
กล้ามเลย
ในข้าวที่กินคืออะไร
เออ ได้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเป็นแบบโชว์
ขอ
วันต่อวันเลยเหรอ
ลีนลีนลีน
ลีนๆเนี่ยเออ
อืม
นี่อะไรเนี่ยผักเหรอ
กล้องพี่นะ
ข้าวต้มเหรอ
หนึ่งสอง ขวา
อะไรเนี่ยเนื้อ
หนึ่งสอง
ขึ้นแบบนี้2 เดือน
เทียบหนึ่งสองมา
โอ้ไปขนาดนี้
อ่ะ ชกลมไหม เดี๋ยวขอเตะสูงที เตะแบบจริง
ใช้ทีมพิเศษ
จริงจริงๆออกได้เรื่อยเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณ
เนี่ย
หนึ่งสองมาเตะ
เวท135อีกแล้ว
ขออีกทีครับหนึ่งสองมาเตะ
135
โอเคขออีกทีครับหนึ่งสองมาเตะ
ปอนด์แล้วขึ้นไป
เตะ
10ไปอีก5 โล
อีกข้างหนึง
วนไงเราแก้ปัญหาวนไง
ได้ไหม
สิบวิสุดท้ายรัวเลย 5 4 3 2 1หมดยก พักจ้า ขอท่าแบบท่าไม่ตายเหมือนท่าแบบ ค้าง ครับ โอเค โอ้ยทีหนึ่ง3 2 1 ยืดขายืดแขนหน่อย
ขายืดแขนนี่โอ้นี่งอตัวงอตัว
พร้อม พร้อมแล้วจัดได้เลย หนึ่งยก3 นาทีของผสมผสานหลากหลายรุนแรงรวดเร็วจัดได้เลยจัด
จัดเลยเปิดได้เลย
ขอแม่ไม้มวยไทยสักท่าสองท่า